สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้มาตามแนวทางของพ่อวงนะคะ งวดวังหันกะซ้ำเข่านะคะ เพราะว่าเพิ่นให้เก้าหนึ่งนะคะ กะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ พี่น้องเอ้ยหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าทางช่องผันบ่ได้กลับหัวให้นะคะ ทางช่องผันให้ตัวตรงๆเลยนะคะ โค้งสุดท้ายพ่อให้ห้าเก้าหนึ่งนะคะ เลขคางคกนะคะกับหนึ่งเก้าห้านะคะเฮาก็มาแยกแยะให้ก็เป็นเก้าห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งนะคะก็ออกที่หกหนึ่งบนหรือว่าหนึ่งหกบนนะคะ มันก็กลับหัวได้นะคะก็เป็นหกหนึ่งก็ได้นะคะหกหนึ่งหนึ่งหกเข้ากับซื้อกลับเอาอยู่แล้วก็ถือนะคะ หรือว่าผู้ใดถือผู้ใดโชคดีนำผู้ใดซื้อเป็นนะคะก็ดีใจนำนะคะมื้อนี้ก็จะมาตามพ่อเลยนะคะ ได้ยินพ่อเพิ่นว่าได้สามตัวแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อวงสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
มันก็เฉียดฉิวนะคะ มันก็ถือว่าเข้านั่นล่ะพอเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะอ่ะกะหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกก็ได้นะคะเฮาหันบ่ได้แยกแยะให้ซื่อๆนะคะเฮาบ่ได้แยกแยะให้งวดนี้เอาใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
วันนี้เอาใหม่พอฝันหรือว่าจังใดคะงวดนี้ฝันไป
ฝันนะครับฝันว่าคนมาดึง
ได้ยินแต่ว่ายับเข้าอีก
แม่ยิงมาดึงขา
อืม
อีแม่ยิงมาดึงขา
เดี๋ยวได้ค่ะเด้อตั้งกล้องให้เที่ยงๆก่อนแอดก็บ่ทันได้เก่งปานใด
<laughs>
<laughs> แอดมินก็เลยผีผู้หญิงมาดึงขา
ครับ
จ้ะก็เว้าไปเลยค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลย นานบัดเพิ่นสิไปเพิ่นก็เลย
เว้าเสียงแห้งๆนะพ่อ
บอกบัดนี้ก็เลยว่า เอ้า อั่นเจ้าแม่นผู้ใดคือมาดึงขาข้อยลุกให้ข้อยลุกก็เลยว่าจั่งซี้
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยคุยกันจนปานคือจั่งคนคุยกันนี่เดะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าบัดนี้ก็เลยฮ้วยมาสูนแท้ซั้นดอกก็เลยว่าอั่น
ค่ะ
เจ้าสิไปก็ไปเด้อเจ้ามานั่นหยังอยู่นี่บัดคนยิงผมลุกหมดเนาะ
อ๋อ
เออผมลุกขึ้นมาผมนอนอยู่นี่นอนอยู่นอกนี่ผมสาดนอนอยู่นอกนี่ครับ
เพราะว่าพ่อนอนอยู่นอกอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับบัดนี้จนว่าตกใจก็เลยว่าฮ้วยบัดสิไปฮ้วยมาหาดีเดะนี่เพิ่นว่าเนาะผู้หญิงนั่นล่ะว่า
จ้ะอ๋อจ้ะ
เพิ่นว่ามาดีเดะนี่เพิ่นว่า
จ้ะ
ผมก็เลยเอ้ามาดีจั่งใดฮ้วยก็สิมาให้โชคให้ลาภตั่วเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็สิไปตามข้างศูนย์คักอืมแต่ว่าความความศูนย์มันบ่แม่นกับตัวเลขที่เพิ่นบอกนะ
อ๋อ จ้ะ
เออเพิ่นเลยบอกว่าโอ๊ยนั่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งคักๆเพิ่นน่ะว่า
จ้ะ
ยกมือขึ้นให้ผมเบิ่งเด้
โอ้
อืมยกมือขึ้นให้ผมเบิ่งอย่างดี
เป็น
บัดยกมือขึ้นมาบัดนี้มันเป็นตัวเลขอยู่มือเพิ่น
ยกมือขึ้น เป็นตัวเลขอ๋อ
เออบัดนี้เพิ่นเลยบังปั๊บบัดนี้เพิ่นเลยปิดมาจั่งซี้
ค่ะ
เห็นไปเพิ่นน่ะว่าเพิ่นโอ้ไปว่าเพิ่นน่ะเพิ่นยิงผมอยู่
จ้าจ้าโอ้ยเนาะอืม
ห้วย มันผู้ใดซั่นดอกอัน
แม่นแน่แม่เนาะค่ะ
ก็เลยว่านั่นล่ะเพิ่นก็เลยบอกผมว่าเลขนั่นน่ะ มันออกกันสี่หกเก้า บัดนี้เอ้า
สี่หกเก้า
ครับบัดนี้มันว่าห้วยมันแม่นบ่ บัดนี้มันเลยมันนั่นน่ะหมู่บ้านมาออกนั่นหกเก้า
จ้ามันก็อาจจะ
เลขกันลาวนั่นน่ะบัดนี้ผมเลยว่า
อืมบัดนี้มันก็
มึงอย่าพาออกเด้อกูสิไปซื้อเลขืไง
อ ม
บัดนี้มาออกอัน หมู่น้องมันเว้าบางเมื่อคืนนี่มันออกหกเก้า
จ้า
โอ้ยก็เลยนั่น
มันก็สิมาออกเลขใหญ่ล่ะค่ะ
ครับ
เลข
วันนี้เลขใหญ่นู่นนั่นล่ะก็เลยว่า
สี่หกเก้าเนาะพอเนาะ
มัน แม่นแม่นสี่หกเก้า ย่านมันนั่น กลับแล้วบัดนี้ ต้องกลับบัดนี้
จ้า
กลับเอาเก้าไปยืนพุ่นเลย
ค่ะ
บัดนี้กันคือความมั่นใจเด้ มั่นใจว่าเถอะ
เอาเป็นอันแยกแยะให้เนาะค่ะ
เอาเป็นเก้าไหมครับวอวอมันแต่ว่าคันเพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็ซื้อในนี่แหละสามตัวนี่ละ
จ้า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 
อืมคือโต๊ดไหม
แม่ค่ะ
เออแต่ว่าคันว่าเพียงเฮาแยกเลขสองตัวก็คือ คันมันมีสี่นั่นล่ะคือมั่นใจก็คือมันคันมันกลับไปก็มัน เก้า หกสี่ไปซั่นแหล้วคันมันกลับดิ
อ๋อ ครับก็คือเก้าหกสี่
ครับคันบ่มันก็มันบักเก้าเก้าสี่ไปซั่นแหล้ว ส่ำนั้นล่ะ
เป็นเลขกลับกันอยู่ในนี้
นั่นละอยู่ในแค่สามตัวนะครับ
พอวางใดก็วางหันค่ะแม่นอันหนึง
เลขนี่มันสิกลับมาไหมกลับมาหาเที่ยหน้านี่ไหม
จ้านี่นี่กลับให้แล้วค่ะ
นี่เออเออเนี่ยนี่เนี่ยซ้ำนี่ละบ่บอกหลายตัว
จ้า จ้า
คือมันเป็นตัวนี้เห็นซ้ำนี่
จ้าบ่ให้เขียนอันแยกออกมาแม่นบ่ค่ะ
บ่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 ให้แยกเลยครับ
อ๋อ
แยกไปมันก็คือจังไดล่ะนี่ล่ะมันสิว่ากันแค่นี้ไหม
จ้าให้เพิ่นจับเอา
กลับนี่เท่านี้ไหมกลับเอาไหม
จ้าให้เพิ่นจับเอาให้เพิ่นกลับเอา
เออซื้อ เออให้จับเอา ผมเลขนี่ในหัน
อยู่เลขอยู่ในนี้อืม
สามตัวนี้เออคือคือตัวเราเลย
พอมั่นใจขนาดนั้นเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น โอ้ยคันเป็น เป็นพระอยู่คือเก่าเดี๋ยวนี้มีเงิน
อื
หลายแสนแล้วถึงจะ
ม
ซื้อเลขนี่
ค่ะผีมาบอกเนาะค่ะ
มันถือตลอดนะครับแม่นแม่นนี่
อยู่ฝ่ามือเพิ่นแม่นบ่
นี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่เลยนี่คือยังอยู่มือยายนี่แหละ
เฮ็ดขึ้น อยู่ อยู่แดงจึงครึ่งเลยบ่ค่ะอยู่ฝ่ามือนี่
แม่นครับนั่นแหละคือเห็นแดงๆบ่แม่นเห็นลางๆนี่เห็นแดงๆเลยมันวิ่งมือกลับนี่
โอ้ อืม เห็นอยู่ฝ่ามือ
อืมแต่พายุฝ่ามือเพิ่นนี่ แต่ผมบ่มั่นใจว่ามันสิไปนั่น มันสิไปออกหาเก่าหรือเป็นบ้าแต่ว่า
เฮาก็เอาตัวที่เฮานั่นนี่ละอืม
เอาตัวนี้ละเอาตัวหนักๆนี่นะครับตัวเดียวนี่ละบ่บอกไปหลายตัวดอกครับ
จ้ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าผมก็สิ นั่น
ก็ เป็นตัวเลขเห็นให้เห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะค่ะบ่ได้ตีหยังยากนะคะ
ครับเห็นเห็นเลยแหละนี่ครับ ครับเห็นเลย บ่ได้ตียาก
ผีมาบอกพอนะคะ ก็สรุปเลยนะคะ
ครับ
สรุปเลยพอ ก็ว่ามีผีผู้หญิงมาบอกเนาะค่ะ มาบอกนี่ก็คือเห็นอยู่ฝ่ามือเนาะค่ะ เพิ่นยกมือขึ้นเพิ่นเห็นอยู่ฝ่ามือสี่หกเก้าค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นให้กลับมาก็เป็นเก้าหกสี่นะคะ เพิ่นบ่ให้แยกนะคะ ให้ เอฟ ซี ไปแยกเอานะคะ แยกเอาจะเป็นสี่หกหรือจะเป็นหกเก้าก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสี่เก้าก็ได้นะคะ แต่เพิ่นว่าบ่ให้แยกก็เลยบ่แยก ให้ เอฟ ซี ไปซื้อวนเวียนเอานะคะ อยู่ในนี้นะคะเลขพ่อวงผีมาบอกนะคะ อยู่ฝ่ามือว่าสั่นเพิ่นเห็นอยู่ล่างๆแต่ว่าเพิ่นก็เห็นเป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นเป็นตัวนี้แหละครับ
เป็นตัวนี้กะให้โชคดีนำกันนะคะ ขอบคุณพ่อวงนะคะ ที่ให้ตัวเลขทางช่องนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทางช่องโชคโชคหมันหมานนำพ่อวงนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะกะนี่แหละค่ะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะเฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะกะขอพิใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืม ครับ
คลิปนี้กะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่องน้อยๆของแม่สงกรานต์นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคหมันหมานนำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของแม่สงกรานต์นะคะ โชคโชคหมันหมานนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ